รู้หรือไม่ ธนบัตรใบละ 500 และ 1,000 โครนของสวีเดนถูกควบคุมการใช้งาน สวีเดนประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องระบบการเงินดิจิทัล ได้เข้าสู่ยุคสังคมไร้เงินสดอย่างเต็มตัว ในปัจจุบันรัฐบาลสวีเดนได้ควบคุมการใช้งานธนบัตรมูลค่า 500 และ 1,000 โครน เนื่องจากนโยบายลดการใช้เงินสดและกระตุ้นการใช้จ่ายผ่านระบบดิจิทัล เพื่อเพิ่มความโปร่งใสลดปัญหาอาชญากรรม และช่วยประหยัดต้นทุนการพิมพ์ธนบัตร ผมเป็นหนึ่งในอีกหลายๆ คนที่ยังคงถือสกุลนี้ไว้ เนื่องจากนำไปขายออกไม่ทันเวลา วันนี้ผมตัดสินใจขายมันเพราะยิ่งถือนาน มูลค่าอาจจะลดลงตามกาลเวลาและหมดอายุการแลกคืนในที่สุด ผมจึงตัดสินใจมาแลกกับร้านแลกเงินแห่งนี้ moneygooroo They are Exotic Currency Specialist ศูนย์แลกเงินสกุลท้องถิ่นจากทั่วทุกมุมโลก ในอัตราดีที่สุดสำหรับคุณ